ไม่ว่าจะเป็นเฟรชชี่ที่ปี สอง ปี สาม ปี สี่ เออเราสัมผัสได้เลยว่าเขารักในงานที่เขาทำแล้วก็สิ่งที่เขาทำอยู่ เราเห็น passion ของเขาจากแววตาเลย ผมว่าการมี passion มันเป็นสิ่งที่เด็ก บี ยู ส่วนใหญ่จะมีครับ อันนี้หกเจ็ด ที่หนึ่ง
หนึ่งหกเจ็ด
โอ้โหหนึ่งหกเจ็ดนี่หนึ่งห้าเจ็ดครับ ผมเลือกมอกรุงเทพเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่นี่มีความพร้อมมาก พร้อม support นักศึกษาแบบทุกด้าน แล้วก็ทุกคณะ
มั่นใจหน่อย
สิ่งที่แตกต่างไปคือเด็กครับ เหมือนเด็ก gen ใหม่เขาจะมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าโชว์ความเป็นตัวเองมากขึ้น กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมั่นใจ
และแน่นอน ดี เอ็น เอ ความเป็นเด็กมอกรุงเทพคือมันจะมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก มี energy ผมคิดว่าอันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ที่ผ่านมากี่ปีมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ อโปช็อตนี้เรียบร้อยครับผม ผมอยากให้ลองมาดูที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ลองมา preview ชีวิตที่นี่ดูก่อนได้ว่าหน้าตามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีที่ไหนเหมือนที่มอกรุงเทพแน่นอนครับ